จะเจอถ้ำอันนี้แน่เลย เจอแล้ว คิดว่าใช่นะ เดินเข้าถ้ำเลย
ห้ามใช้ป่าใช่ไหม
ถ้ำชายป่า
เออถูกแล้ว
ภารกิจก็ไม่สำเร็จดี เพราะนี่เป็นผู้เข้ามาช่วย
ก็เดี๋ยวค่อยสลับนี่ยังไม่ผ่านเหมือนกัน
อ๋อ ได้ได้ สบายมาก สบายมากเลย มนุษย์อสูรแห่งฟาลู อสุลา เนี่ยนะ จบแล้วเหรอ
เรียบร้อย
แค่เนี้ย
เครื่องรางตามังกรเออ
ไอ้นั่นโหดกว่าเยอะเลย ไอ้อัศวิน น่ากลัวน่ากลัว
เออดิ นี่มันมินิบอส เรื่องแรกๆก็
โค้งแห่งรูน ใช้อีกทีหนึ่ง จะบอกนะว่าให้เข้าไปจัดการตัวเมื่อกี้
ใช่
ย่องเข้าไป
ไปวิ่งนำไปเลย
เกือบ
ให้ช่วยไหม
อ้าว โอ้ อะไรอ่ะ
ปันไม่โดน ไม่โดนเว้ย ดอกมาก
ได้อะไรไม่รู้ เครื่องรางตามังกรเพลิง
ไอ้กดครั้งไอ้กดอุปกรณ์อ่ะแล้วมันจะมี ช่องที่ บรรทัดที่1 2 3 4อ่ะมันจะใส่เครื่องประดับได้
ทำอะไรได้
ก็ลองไปดูว่ามีเครื่องประดับอะไรบ้างนะ
ลดใต้แล้วเพิ่ม เสริมแบบคำราม ยิ่งอุปกรณ์น้อยยิ่งเริ่มทางโจมตี เสริมพลังต่อสู้แบบคำรามคืออะไรเราไม่ได้คำรามนี่ กันเพลิงแล้วกัน
ไอ ออกจากถ้ำมาแล้ววิ่งมาทางขวา มันจะมีหมายเลขที่เท่าไหร่วะ3อยู่อ่ะ โดดลงหน้าผามันนิดนึงอ่ะ
มันอยู่ข้างบนหรือข้างล่างอ๋อเจอแล้ว เอาประตูมันปิดนี่
เปิดเลย
กดเรียกตีก่อนตีจงมา
ผ่านตรงนี้ไปก่อนไปกดสวิตช์ก่อน จะได้ไม่ต้องย้อนกลับมาละ นี้ วิ่งไป วิ่งไปหลบขวาก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วรอจังหวะแล้ววิ่งเข้าไปอีกทีหนึ่งฟันฟันไอ้ตัวเสาอ่ะมันจะหดลงไป หดแล้วเออเก็บของ เอ้ย เอ้า เหมือนเดิมพุ่งไปฟัน หลบขวาก่อนแล้วพุ่งไปฟัน
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อ้าวทำไม มันปิดไปลงไปหมดเลยวะ
ไม่เพื่อตีนก็ ไม่ต้องไปเก็บของทางขวาเนี่ยทางที่ไอ้พ่นไฟเนี่ย ไม่ได้แค่นั้นแหละ
แล้วทำไมมีดไม่ได้ฟันมันหล่นมันร่วงไปเลยอ่ะอุ้ยอุ้ย ตาย
อ้าวตายเหรอเก็บของยัง
เก็บ แต่ว่าก็ต้องกลับไปเอาไอ้นั่นอยู่ดี
ถ้าเก็บของแล้วไม่เป็นไร
ทำไม
โอ้ยตายเหมือนกันเก็บของแล้วใช่ป่ะอ๋อมันต้องเก็บมาเก็บโตอยู่ดีใช่
อ้าว โอ้โถ
อะอีอูอาอูอีอาอู ไอ อีอาอูอาอูอาอีอาอูอาอีอาอูอาอีอาอูไอ อาอูอาอีอา
เข้าประตูมาแล้วอ่ะ
มีเลือดเท่าไหร่2 ขวดโอ้
มีเลือด0 ขวด
อ้าวจริงปะเนี่ย
4 ขวด แมวอ่ะนะ
กด
เฮ้ย
กดเรียกนี่ได้ปะ
อย่าบอกนะมันใช้ไฟอ่ะ
กดเรียก
กดไม่ได้กดไม่ได้ก็มีตีเป็นพวกแล้วเรียกหมาไม่ได้แล้ว
หมาได้ปะ อ่า
โอ้โห เฮ้ย
บึ้ม เอ้ยพ่นไฟแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย ลาก่อนตี
อุ้ยจะ ตายแล้ว
ตีเหรอหรือมัน
มันน่ะเลือดมันจะหมดแล้วน่ะ อีกนิดนึงก็ดองแล้ว ปิดเลยปิดเลย
โอ้โหปิดเลยปิดปิด
โอ้โหปิดเลย
โอ้ย
เรียบร้อย
ได้ skill ใช่ไหม skill ไม่เห็นจะใช้ได้เลยใส่ไปในดาบเนี่ย
ไม่ได้ดิ R2 ไง เอ้ย L2 ไง ใส่อะไรเท่าสงครามอะนะ
เออใส่ไปในดาบอ่ะ
เท่าสงครามไงมีคำว่าเท่าสงครามอยู่
ใช่ก็ใส่อยู่เนี่ยใส่คำว่า เท้าวายุเข้าไปในดาบ อุจิคาตนะบวก3เห็นไหม
แล้วถ้าเกิดจับเรียกว่าอะไรวะ
ดาบสองมือ
จับดาบสองมืออะ
เอาเนี่ย
นั่นไงเออนั่นแหละท้าวายุ
เอาทำไมต้องจับดาบอย่างนี้อ่ะ
ไม่รู้อะ วาร์ปมาสภานักบุญ ที่อยู่ขวาบนอะ สภานักบุญ
ถึงแล้วอ่ะ
หืม
นี่อะถ้ำ
เออ เข้ามาดิ
ใครอ่ะใครก้มอยู่ ไม่อยากเชื่อมรณะสถานของเรากำลังแปดเปื้อนน่าสยดสยองตายแล้วยังมีชีวิตไม่ใช่ที่จะหวนคืนสู่พฤกษาทอง พอใช้ปุ๊บขึ้นแน่นอน
เฮ้ยอย่าลืมตีศพพวกกระดูกต้องตีศพ
อ๋อเออว่ะเอาแล้วงี้ ให้ใช้ skill ได้แต่ไม่มีโล่ ก็เท่านั้น แล้วจะอัพโหลดทำไมอย่างงี้ เสียงอะไรวะ ตาย
เอา ไม่
เอาตรงที่เดิมมากางเขน มันยากงี้อ่ะ
โดนลุมต้องค่อยๆไปมอนมันเยอะว่ะดันเนี่ยไม่เคยมาเหมือนกัน ตอนนี้สเตนเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สเตน14 13อ่ะ
เอาก็ยังอัพไปไม่เยอะนี่
14 14ก็เดี๋ยวจะอัพไง
14ก็ไม่เยอะถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องถือโล่ก็ได้ก็ไปเล่นเด็กก็ได้เพราะว่าถ้าเล่น
ไม่เอา เล่นเด็กคือ
คาทาน่า มันส่วนใหญ่มันใช้ค่าเด็กมันไม่ได้ใช้ค่าสเตน
แต่อยากมีโล่อะ เพราะว่าซามูไรมีโล่ก็เท่ดีหรือซามูไรส่วนมากไม่ถือโล่อะ ฮะ
ก็แล้วแต่ หรือไม่จะเล่นดาบคู่ก็ได้
เดี๋ยวลองอัพดูก่อนเพราะมันโล่มันสวย
งั้นก็เล่นสายโล่ไป งั้นก็เดี๋ยวหาคาทาน่า
ไม่แล้วธนูอ่ะ
ที่มันเป็นสเตนอะ
ถ้าเล่นสายธนูไปเลยก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ เล่นได้หมดแหละเพราะว่าตอนหลังๆมันรีได้ น่าใส่หมวกอะไรวะน่ะ
หมวกอะไรไม่รู้หนักหนักเลยน้ำหนักเยอะมากเลยแต่ว่าป้องกันได้
เวลากิ้งมันจะช้านะ
ทางไหนวะ
ทำไมทางมันเยอะจังวะทางไหนวะเนี่ย
นั่นเดแล้วทำไมมีแดงๆสอง
อุ้ยอีเชี่ยตรงนี้มีเต็มเลย สู้นักดาบไปหน่อยเดี๋ยวไปฆ่านักธนูให้ อ้าว สลับกันก็ได้อ่ะ
เออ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 เรียบร้อย
เฮ้ยอย่าลืมตีศพ
มันตีไม่ได้อะมันตีก็ติดอ่ะ
อย่าลืมตีศพ ได้ดิ มีทางไปสองทางไปทางไหนดี
ไปทางที่3
นะเฮ้ยมีของเก็บของก่อน
ทางนั้นมันตัน ไปได้ทางเดียวมันตัน
ไม่ตันทางนี้ไง
ไหน
เนี่ยในรูเนี่ย
อันนี้อันนี้ทางลับ
หรือมันทะลุถึงกันวะ
ใช่
ค่อยๆนะเดี๋ยวโดนลุมด้องนะ
กลัวแล้วเพีราะว่า
ม กระโหลกอยู่ฝั่งนู้น
ด้องบ่อย
เฮ้ยมีสองตัวเนี่ย ถ้าเล่นโล่ก็ต้องเล่นแนวเคาน์เตอร์แรงนะเคาน์เตอร์แต่กดยาก อย่าลืมเก็บดอกไม้ ทางไหนต่อ มืดว่ะ อุ้ย ไม่ทางไปมันเยอะจังนี่มันทะลุที่เดิมมันเนี่ย
ทางกลับอ่ะ ใช่ป่ะ
มาเก็บของเหรอ
ไหนวะเนี่ย คืออะไร เฮ้ย
เอ้ยเหมือนมีตัวอะไรโยนอะไรมานั่นไง
ยิงไม่โยน
อุ้ยมีสองตัวนี่วะ เอ้ยทำไมมันมาหลายตัวจังวะเนี่ย เทียบกับข้างล่างอีก
โล่ตีไม่ได้ด้วยใช้โล่ตียังไม่ได้
โอ้ยข้างล่างเพียบเลย ไปแล้วกูหนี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 
โอ้โคตรเยอะเลย ถ้าทำไงอ่ะ
นี่ลงมายัง
ก็มันเยอะอ่ะ
อ๋อนี่มันทะลุมาไอ้นี่ไง ตรงที่เราไม่ได้มา
จะตายแล้ว
เอ้ยตรงนี้มันเยอะจังวะ
ตายแน่เลย
อุ้ยจะตายจะตาย
ตายแล้วแน่เลย
มีเลื่อนแล้วโอ้โหแล้วแม่งตีอย่างเร็วเลย พ่อมึง
โอ้โหโดนทุกเม็ด กินเลือดจนหมดแล้วอ่ะ
จะดองแล้วเลือดจะหมดแล้ว
ตีอยู่ไหนอ่ะ ตีวิ่งขึ้นไปแล้วเหรอ
จะตายอยู่แล้วเนี่ยเหลือเลือดอยู่นิดนึง
ตีอยู่ไหนวะ อ๋อ
โอ้โหปาระเบิดอีก
ไอตี วิ่งเข้าไปฮะวิ่งเข้าไปข้างใน งานเข้าเลยตีวิ่งเข้าไปอ่ะ
ไม่วิ่งเข้าวิ่งออกมา
เอาวิ่งออกมาแล้ว ทำไมไม่วิ่งเข้าอ่ะ
รอละ เลือดรอละก็ล่อมันหนีมา
สับสวิตช์สับสวิตช์แล้ว
รอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยววิ่งเข้าไปหา
สับแล้วสับสวิตช์แล้วไงต่อ
โอ้ยเลือด
ได้ดอกไม้สีแดง
เหลืออยู่ปีดนึง
โอ้ตีจะด้องอ่ะ ไง
ได้อะไรมันโล่ไม้
ดอกไม้สีแดง
วัชนะในนี้มีอะไรให้เก็บไหม
มีสวิตช์สับแล้วก็ไม่มีอะไร
กลับไปฮะถ้า ไปประตูก็ได้
อ่านข้อความมุ่งสู่บางสิ่งมหัศจรรย์
เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะเพราะว่าเลือดหมดยาหมดแล้วเดี๋ยวออกแล้วกดเรียกมาใหม่ กลับโลกเดิมก่อน โลกเดิมก็เลือดจะหมด มันเล่นคู่ได้โล่ธนูอ่ะก็แค่เปลี่ยนสลับเวลา ระยะไกลก็ กดซ้ายมาเป็นธนู
เอาแล้วทำไมครั้งนี้ไม่ต้องไอ้นี่แล้วอ่ะ ไม่ต้องกินยาเรียกนิ้วแล้วเจอตีเลย
ไม่มันเป็นดันเดิมด้วยมั้ง
เหมือนจะเจออะไรเลยเนี่ย
บอลไง
ตีเคยสู้ไปแล้วนี่
ใช่เหรอไม่สู้แล้วเหรอ
ใช่ปะ ทำไมเลือดมัน
ตัวอะไร
ไม่เต็มวะ
ซอมบี้
เฮ้ย
ที่มันไวเหรอวะ
ปาของใส่มันมันหลบ
มันเป็น assassin นะเนี่ยมันเร็วนะเนี่ย
เฮ้ย มันรู้ได้ไงอ่ะมันมาแล้วโอ้โหเอาลูกกันไว้ก่อน
น้ำดีน้ำดีน้ำดี
อ่ะฟันไปดิ
เป็น host นำดียาเยอะอ่ะ
นี่ไง
โอ้ยอ่อนว่ะ โอ้เป็นแอร์เลื่อนนิดเดียวเองแค่ไว
มันแปลกๆเลือดมันแค่ครึ่งเดียว เขาพยายามทำให้ AI อ่ะหลบเราให้ได้มากที่สุด แบบหลบธนูให้เราเข้าประชิดอ่ะ แต่เราดันประชิดบ่อยไง
ง่ายมากเดี๋ยวโหดแล้วเดี๋ยวพาไปบุกคนอื่น
โหดแล้วก็ยังมีบุคคลเลย
ไปบุกคนอื่นได้นะ
23แล้ว
ไอ วางไว้ตรงกางเขนเดี๋ยวเรียกไปเพราะว่ายังไม่ผ่านดันนี้อยู่เลย ค่อยๆนะ เอาข้างนอกหรือข้างในก่อนเอาข้างนอกก่อนเดี๋ยว
เอาข้างเอากลางๆ ตีไม่ซ้ำมันอ่ะ
เฮ้ย ลืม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  เอาตรงนี้มีกระดูกด้วย ตามไม่หน่อย
นี่กันได้ ร้อยม้อยหมด
จำทางได้แล้วมันก็ง่าย นี่เลย อุ้ยดาบอุจิคาทนะ
ก็เนี่ยใช้อยู่เนี่ย
อันใหม่เหรอดีป่ะ
ดี ไหมเหรอใช้อยู่ตลอดตั้งแต่เริ่มเกม
อ๋อมันเป็นดาบที่ให้ตั้งแต่เริ่มเกมเหรอ
ใช่
ของซามูไรใช่ไหม
ใช่ แล้วมันจะให้ของอาชีพอื่นมาทำไมนะถ้าไม่มีความหมายให้ใช้ แต่ถ้าใช้
ก็สำหรับอาชีพอื่นไงที่มันไม่ได้ไง
ต้อง คือที่มันไม่ได้
ก็เนี่ยอย่างเล่นโจรได้มีดไม่ได้คาถานะไง
เออแล้วเอาไปทำอะไร
เอาก็เผื่อโจรอยากเล่นคาถานะไง
โอ้โหก็ต้องมาอัพให้เหมาะสมอะนะ
ฮะ
ก็ต้องมานั่งอัพให้เหมาะ
ไม่ต้องก็คาถานะกับมีดมันใช้เด็กเหมือนกัน
อ๋อ แล้ว ไม่มีแปลกแหวกแหวกแนวเลยฮะ
มีก็มีพวกคาถานะเวทยังมีเลยต้องใช้เด็กกับอิน ฟันแล้วเป็นแบบมีเวทออกไป
ไม่หรอก
อืม หรือไม่เนี่ยมีดโจรเนี่ยเป็นมีดผสมค่าพิศวงเป็นสายเลือดออก เนี่ยกด L2 เนี่ยมันจะเป็นท่าเนี่ย เป็นปล่อยเลือดออกไปนิดนึงไม่ไกลเท่าไหร่
แต่เนี่ยพอถือโล่มันจะกลายเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วทำอะไรไม่ได้เลย ตีอะไรอ่ะไม่มีศัตรูซะหน่อย
ทำ
ไม่มีศัตรูตีอะไรก็ไม่รู้
ข้างในนั้นมีของเฮ้ยลืมค่าตัวนี้
ทำไมไม่เห็นเลยว่าตีตีอะไร
ไม่เห็นว่าอะไรนะ
ไม่เห็นมีศัตรูแต่ตีฟันอยู่
ฟังเยอะ
ไม่เห็นศัตรูอ่ะ
ไม่เห็นศัตรูคืออะไร
ไม่เห็นศัตรูแต่เห็นตีฟัน
ใช่ไอ้บอส ในคลิปไง อาลียาวๆ ผสมเล่นดอทนิดนึงเดี๋ยวสิ่งตามไม่ทัน
เดี๋ยวติ่งตามไม่ทันเดี๋ยวพาขึ้นแรง
แต่ว่าเวลาติ่งแม่ง เล่นทีนึงแม่งเล่นโคตรบ้าเลย
เดี๋ยวพาขึ้นแรง
แป๊บเดียวตามทัน เล่นแบบ กระชูด
ไม่แน่นะนี่อาจจะไม่บ้าก็ได้ ดีกว่าเนียว2กี่เปอร์เซ็นต์
อะไรนะ
ดีกว่าเนีย2กี่เปอร์เซ็นต์
เมียสองคืออะไร นิโอนะ
เนี่ย
มันก็เป็นฟันๆเหมือนกันนั่นแหละแต่นิโอมันเป็นไม่เป็น open world มันลุยเป็นดันดาน
แล้วตีบอกอันนี้ดีกว่าเยอะ
ก็ดีกว่า นิโอมันต้องมานั่ง up skill อีกปวดหัว แต่ action การเล่นความยากใกล้เคียง
แต่ภาพอ่ะ ภาพอ่ะ
ภาพอันนี้สวยกว่าดิ เกมมันใหม่กว่านิโอมันหลายปีแล้ว เกมนี้มัน เล่นในเพย์5ได้นิโอมันเพย์4
อ๋อ
แล้วก็ธีมนิโอมันเป็นแบบญี่ปุ่นเลยอะญี่ปุ่นอย่างเดียว
เรียบร้อย แล้วเนี่ย
เฮ้ยมีดสังหารสีชาติ ได้มีดใหม่แล้ว สายมีดมาแล้วสายมีด ทำเพลง
เข้าใจแล้ว
ทำเพลงเล่น ไปละลองเล่นเวลคนเดียวไปก่อนเก็บเวลไปสัก30อ่ะ มันจะได้ไปฆ่าไอตัวนั้นได้ ตัวที่มัน